ครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่แหล่เหมือนเดิมก็อยู่ที่สมเด็จง่วนเชียงสาขาเมืองพลประมาณนี้ก็พามาดูรถเข้าใหม่มีประมาณ ห้าหก คัน
ใช่
อ่าอันนี้เป็นโซนรถเข้าใหม่ก่อนดูรถเข้าใหม่เดี๋ยวไปดูข้างท้ายนิดนึงสองเดือนที่แล้วเนาะเรามาก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้หมดเกลี้ยงแล้วนี่เหลือแค่นี้เอง
ใช่ครับ ตอนนี้หมดแล้วหมดแล้วครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถจองแล้วข้างหลัง
นี่ อันเนี้ยคันนี้จองหมดแล้วเรียบร้อยเนี่ยโซนรถที่แบบว่าแลกเข้าเนี่ยหมดละเรียบร้อยก็เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับพี่แหล่เนี่ยสอง
ใช่ครับ
อี พี เนาะเดี๋ยวพาดูโซนรถเข้าใหม่ก่อน
ได้ครับ
อ่าคันแรกครับพี่เป็นอะไรเออคันนี้
คันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo นะครับเป็นตัว
รีโว
ปีใช่ครับเป็นตัว
อืม
Prerunner นะครับเป็นตัวพัดนะครับตัวพัดนี่
ตัวพัดยกสูง
ยกสูงตัวพัดจะมีไฟ
อ่า
daylight นะครับ
นี่ไฟ daylight
ตัวนี้รถปีหกสิบนะครับ
ปีหกศูนย์
อ่า
เมื่อเทียบปีแล้วก็อยู่ที่ประมาณสองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้
อ่าปีสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้นะครับ
ครับราคาก็อยู่ที่ห้าแสนกว่าบาท
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองได้อย่างนี้ละแล้วก็ที่สำคัญนะโปรที่นี่มีอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้สองเดือน
ตอนนี้ก็สมเด็จกุนเชียงเราก็จะมีโปรนะครับมีสองโปรโมชั่นก็คือหนึ่งเป็นโปรช่วยช่วยในการดาวเนาะก็คือ
อ่า โปรช่วยดาวอ่ะผมช่วยทวนอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมช่วยขยายความแล้วกันนะ
ใช่ อ่า ครับ
อ่าช่วยดาวของที่นี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยที่เนี่ยดาวเริ่มต้นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะโอกาสผ่านได้แต่โอกาสผ่านไฟแนนซ์จะน้อยหน่อยแต่ทีนี้โปรที่นี่ก็เลยจัดขึ้นมาช่วยดาวอีก
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ
ทั้งหมดรวมใช่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอกาสผ่านไฟแนนซ์ก็เยอะขึ้นนั่นเองนี่อันนี้คือโปรแรก
ใช่ครับ อ่า
โปรที่สองครับพี่
โปรที่สองก็เป็นโปรช่วยซื้อนะครับ
โปรช่วยซื้ออือฮึ
อ่า สำหรับลูกค้าที่มีรถอยู่แล้วหรือว่ารถติดไฟแนนซ์อยากให้เราปิดบัญชีให้อ่าอยากซื้ออยากขายอยากแลกเปลี่ยนอันนี้เข้ามาหาเราได้เลย
อืม อ๋อ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์น
ใช่ครับ
โดยที่เราให้ราคาสูงเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
อ่าประมาณนี้สมมุติ อ่ามันจะเป็นจุดจุดหนึ่งครอบครัวมาขยาย
อ่าฮะ
อ่าแต่ก่อนซื้อรถเก๋ง
ครับ
อ่าทีนี้เป็นอีโคคาร์มานี่อยากได้รถกระบะเราก็สามารถเอาอีโคคาร์มาแลกกระบะได้เลย
ได้ครับ
ประมาณนี้เราก็จะให้ในราคาพิเศษ
ใช่ครับถูกกว่าท้องตลาด
ประมาณนี้อืมสูงของตลาดคันนี้สวยมากนะ
ใช่รถเข้ามา
จอดร่มไม่มีนก
ครับสวย
ไม่เหลืองไม่อะไรเลยอ่ะดูต่อดูภายในนิดนึง ยางก็เป็นยางเดิมติดรถยางยี่ห้อดีนะยางกับล้อเดิมเป็นโยโกฮาม่า สมัยนู้นให้ยางดีเนาะ
ๆครับ
พื้นปูกระบะดีมากนะไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยเลยอ่ะดูไมค์ขึ้นมาแล้วครับ ไมค์แปดหมื่นหนึ่งพัน
ไม่
สามร้อยกิโลแปด
ไม่น้อยครับ
ไมล์น้อยไมล์น้อยสภาพสวยเข้ามาในกลิ่นหอมเลยนะ
ครับ
อืมกลิ่นหอมทะลุแมสมาเลยภายในสวยซอกในเดิมมากเลยนะแผงประตูนี่เดิมสนิทเลยนะ ไม่มีรอยเท้าแขนเลยนะ
ครับ
อืมสวยสวย
ไม่มีคราบเหงื่อคราบอะไรเลย
อืมแล้วก็ที่สำคัญมันเปิดได้ด้วย นี่สบายสบาย นี่ซอกในแผงนี้เดิมสติกเกอร์ครบเลยนะนี่อยู่ครบ ก็คือไม่มีทำสีอ่ะ
ใช่ครับ
อืมสวยสวยอันนี้ก็คือใช้ได้นะยังใช้ได้อยู่ ทุกคันเนี่ยคือพร้อมใช้แล้วก็ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
อืม
รับประกันเครื่องหนึ่งปี
รับประกันเครื่องให้ไปเลยหนึ่งหนึ่งปีหรือจะซื้อเพิ่มเองก็ได้กับไฟแนนซ์
ใช่ครับ
ก็ไม่แพงนะคือรถมือสองเนี่ยขอให้มีไว้เครื่องเกียร์เนี่ย อุ่นใจ
สำคัญสำคัญเลย
สำคัญมากๆอุ่นใจเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเจ้าของมือแรกของเราเนี่ยใช้งานยังไงอืม
ใช้งานยังไงเนาะ
เบาะ texture สวย ภายในสวย
เป็นเบาะกำมะหยี่สีเทา
อืม ภายในสวย ก่อนเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่อ่ะ
ใช่ครับก่อนจะโฉมหน้าใหม่
หน้าน่าจะประมาณนั้น นี่ แล้วก็มีจอให้ มีกล้องถอยหลังป่ะครับพี่
ตอนนี้ไม่มีครับไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องนะ มีจอให้นะครับ มันมีติดเพิ่มได้ไม่กี่ตังค์
ใช่
อืมแล้วก็มีเกียร์
ทุกวันนี้ราคาก็หาง่าย
เกียร์ธรรมดาหก speed
ธรรมดาหก speed มี
หก speed
ตัว Eco Mode Power Mode เนาะ
อืม แล้วก็ normal ก็ประมาณนี้
ใช่
เฮ้ย ภายในสวย คันนี้ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หักหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อง เรื่องไอ้นี่สภาพยาง
ใช้รถใช้งานแล้ว
อ่า เราใช้งานแล้ว ยางมันก็ล่องลึกอยู่แล้ว แต่ว่า อ่า แถมได้ไหมอ่า ไถก่อนไถ
อ่าได้ได้ได้ครับ
<laughs> แถมได้นะครับ แถมได้กันชนท้าย เหตุผลมันมี เพราะว่ามันที่ต้องถอดไป เพราะว่าอาจจะเอายางอะไหล่ออกมาล้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะ สีสันโดยรวมนี่ผ่านมากเลยนะ สีสวย คันนี้เป็นไงบ้างพี่
ตัวนี้เป็น Isuzu Z วี จี เอส รถปี สองพันสิบสาม รถเพิ่งเข้ามา
ปีสิบสาม น่าจะเครื่อง สองพันห้า ตัว Z
ใช่ครับสองจุดห้า
สองจุดห้า ตอนนี้ราคาเปิดอยู่ที่
ตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาท
ห้าแสนกว่าบาท ปีสิบสามนะ
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้ก็มีกล้องถอยหลังให้อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าไหม
มีกล้องครับตัวนี้เป็นตัว Z ได้ครับ
อ่ะ ไปดูไปออกได้ไหมเนี่ย เราไม่ไหมฮึบ อ่ะ นี่เจ้าของเดิมดูแลดี แต่งมาให้ด้วยเรียบร้อย โลโก้แดง สีดำแบบว่าเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
นี่มีเครื่องเสียงด้วยนะ รู้สึกข้างใน นี่เครื่องเสียงแต่งมาละในระดับหนึ่ง ปีสิบสาม
ปีสิบสาม
ปีสิบสาม ก็ถือว่าโอเคนะ
เพราะว่าเบาๆกันสบายสบาย
อืม ผ่อนเริ่มต้นก็เท่าไหร่อ่ะพี่อย่างเงี้ย
แต่พันกว่าบาทครับ
ตัวนี้ก็แปดพันกว่าบาท นี่ อ่ะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเตี้ยหน้าแชมป์
ใช่ครับวีโก้แชมป์ปีสองพันสิบสี่ตัวนี้
ปีสิบสี่ ก็คือได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับเดิม
ได้ล้อ ล้อเดิมยางเดิม อ่ะ ประมาณนี้ เป็นสีบอลทอง
ๆสีใช่สีทอง
บอลทอง บอลทองนะ ก็ถือว่าสวยนะฮะ ดูรอบคันให้นิดนึง ภายในแถมไหมแถม ถ่ายถ่ายให้ ติดฟิล์มให้หน่อย ฟิล์มไปละ
อ่า
อ่า ฟิล์มเสื่อมสภาพ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราติดให้ติดให้นะอ่า
เดี๋ยวติดให้ครับติดให้ใหม่
มาช่องผมต้องโดนไถ
<laughs> ได้ครับอันนี้ติดให้ใหม่เลย
ดูเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนลูกค้ามาดูรถแล้วกันอ่าประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ใหม่กิ๊กนะ ไม่มีร่องรอยการเจาะเลย อันนี้ไปเรียบร้อย คันนี้เป็นไงบ้างพี่
อันนี้ขึ้นเข้าใหม่สีสวยมากคันนี้สีฟ้าน้ำทะเลเนาะ
ฟ้าน้ำทะเล
อ่าตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max All New เป็น หนึ่งจุดเก้า
อืม
ตัว Z
หนึ่งจุดเก้า แล้วเรียบร้อย ตัว Z
ใช่อันนี้ตัวปี ห้าเก้า
ปีห้าเก้า อ่ะ ดูห้องเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวให้น้องเปิดห้องเครื่อง ดูความสดใหม่กันครับ ปีห้าเก้า
สีนี้แปลก
อืม ใครเอาไปนี่เป็นว่าเหมือน limited อะ
ใช่ครับ
ดูจากร่องรอยไม่มีขี้กงขี้เกลือเลยนะโคงานโครเมียมเขาอะ เก็บสวยมาก อ่ะ นี่ดู สวยคานหน้าน็อตเดิมทุกตัวเลยดูดิ นะ หมุดดำนะ อีซูซุนะ
ใช่ครับ
สวยสวยซอกในก็เดิม ก็ไม่ต้องตกใจ ข้างในห้องเครื่องเขาไม่ทำสีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับไม่ทำ
ไม่ต้องตกใจนะครับ ที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องตกใจนะ
เดิมจากโรงงาน
ถ้ามีสีเนี่ยแปลก
ใช่ถ้าถ้าถ้าไม่เป็นอย่างเงี้ยแปลก
อ่ะ แปลกอืม
อ่าเพราะว่าถ้าถ้าเป็นสีพวกนี้จะมีแลบออกมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเป็นสีเนียนเลยนะนั่นแปลกไม่ใช่แล้ว
ถ้า แปลกถ้าเป็นสี สวยๆ และเงาๆเนี่ยแปลกอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ดูตรงนี้ก็ได้ สติกเกอร์นี่อยู่ครบ นี่ไม่มีรอยเคลือบทับแลกเกอร์
ครับ ไม่มีครับ
นี่สวย ผ่านคันนี้สวยดู ไม่มีร่องรอยการถอดเลยนะ อืม ห้องเครื่องเดิมสนิทเลย เฮ้ย สวยสวยคันนี้ ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
คันนี้ก็อยู่ที่ห้าแสนกว่าบาทเหมือนกันครับ
ห้าแสน กลางหรือต้น
ปลายปลายห้าแสนปลายปลาย
ปลายปลายอ่าปลายปลายเพราะมันเป็นยกสูง
ใช่ เป็นตัวตัวท็อปเลยของ
อืม ตัวท็อปก็เกรด
นี้
แซด พี เหรอ
ใช่ครับแค่พี
ไปไปดูไหมไปดูไหม เฮ้ย สีสวยทำเล่นไป มีกระจกตรงนี้ให้เป็นไฟเลี้ยวให้นะครับ พื้นปูกระบะมีให้ กันชนมีไหมเนี่ย นี่เกรด Z เกียร์ออโต้ด้วยเหรอพี่
เกียร์ธรรมดาครับ
เอาเกียร์ธรรมดา เอาไปเกียร์ Z ธรรมดา
ใช่ครับ
ก็ถือว่าสวยนะ อืม แต่ว่าเงินสดอะที่นี่ลดได้เท่าไหร่พี่
มาเลยครับลดถึงห้าหมื่นอ่า
อืม เนี่ยคือราคาที่เปิดให้ตั้งไว้ให้ต่อรองอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วตัวเนี้ยที่สวยอ่ะ อีซูซุเขาเป็นเจ้าพ่ออยู่แล้ว ก็คือไฟตัวนี้นะ เป็น แอล อี ดี
ใช่ครับ
ไฟเลี้ยวเป็นหลอดอยู่ ไฟถอยเป็นหลอดอยู่ แต่ตรงเนี้ยสวย ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะ กันชนมียางอะไหล่มีครบ
ครบทุกอย่างครับ
อืมสวย อ่ะ ดูภายในสักนิดนึง
ได้ครับ
คันนี้ถือว่าเป็นพระเอก นี่ เข้าใหม่เลยนะ คันนี้ เข้าใหม่เลยนะ
ใช่ครับเข้าใหม่
ใหม่ๆเลยนะ อ่ะ โอเค ภายในสีดำดุมาเลยนะ นี่ สวยสวยหูภายในแบบ สีดำแบบสปอร์ตอะ
ใช่ครับ
เอาไปหุ้มด้ายแดงหน่อยนะ หุ้มหนังด้ายแดงหน่อยนี่สวยเลย
ไปรีเบรกหน่อยสักหน่อยก็สวยแล้วรุ่นนี้
อืม อืม เป็นเกียร์ห้า speed เหรอ
หก speed ครับตัวนี้
หกหกแล้ว นี่นี่นี่อ๋อ ตัวนี้หก speed
ใช่ถ้าเป็นหนึ่งจุดเก้าเป็นหก speed
อ๋อ ดูง่ายๆ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเป็นหก speed แล้วเรียบร้อย แล้วก็เครื่องก็แรง
ใช่ครับ
แรงทนประหยัดไม่จุกจิก นี่ เออ สีนี้แปลกดี ชอบชอบชอบ ไม่เหมือนใครดี
ไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อย
สวยสวยอืม ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็น สีหน้าตรงหน้าตาสวยเลย อีกสองคันสุดท้าย
ก็จะเป็นวีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสาม
สำหรับรถเล็กทำมาหากินเลย
ใช่ใช่
ราคาเบาๆ สิบสาม เปิดอยู่ที่
คันนี้ก็อยู่ที่สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนห้าประมาณนี้
ประมาณ สี่แสนห้า แล้วซึ่งเงินสดเนี่ย ถ้ามุดมันลดไป สองหมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ย ก็แค่ สี่แสน ต้นๆเองก็ได้ละ
ใช่ครับ
เรียบร้อย
ต่อรองก็ได้
อืม อยากได้อะไรเนี่ย มาบอกเขาเลยนะ
ใช่ครับ
เออ ว่าจะ
พูดคุยกันได้
ว่า ว่าชอบคันนี้ สมมุติอ่ะ ผมเป็นลูกค้า ผมอยากให้ติดฟิล์มให้ ได้ไหม โห สบาย ฟิล์มเดี๋ยวนี้ก็พันกว่าบาทเอง
ครับ
สมัยก่อนฟิ-ฟิ-ฟิล์มแพงนะครับ พื้นปูกระบาดเดี๋ยวนี้มันก็ถูก
ใช่
อยากได้อะไรนู้นนี่นั่นอ่ะ ขอพี่เขาได้เลยนะ พี่แหล่ ใจดี พ่อค้าใจดี โทรมาคุยกันก่อน อืม ไม่ต้องกลัว เออก็สวยนะดูดิทำมาเล่นไป เรื่องสีเนี่ยสวยมากไม่มีปัญหาเลยนะที่นี่ก็คือจอดร่มแล้วก็ไม่มีนกขี้นกให้กวนใจก็คือว่าผ่านเลยเนี่ยดูดิเขาดูแลรถดี
ครับ
ปีสิบสาม
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้เป็นไงเพียงพี่นี้
เหมือนกันปีสิบสามกันสีขาวรุ่นเดียวกัน
สีขาวรุ่นเดียวกันเลยปีสิบสามราคา
ก็สี่แสนกว่าบาทเหมือนกัน
ก็สี่แสน
สี่แสนใช่ครับ
ต้นๆอ่าประมาณนี้ โดยรวมก็ถือว่าสวยนะคันนี้ได้เลย ก็เหมือนเดิมโปรโมชั่น ลูกค้าอยากได้ไฟหน้าหน่อย
ได้ครับจัดให้ทุกอย่าง
ขัดได้ อืมก็ไม่มีอะไรก็คือแล้วแต่คนชอบละมันจอดคู่กันอย่างเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับสี
ใช่
บางคนชอบสีขาวบางคนชอบสี
สีเทา
เทาก็ประมาณนี้ก็เนี่ยก็เป็นโซนรถใหม่ที่เข้ามาทั้งหมดก็มีประมาณหกคันเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยว อี พี สองเพื่อนๆติดตามมานะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนี่ยอีกเพียบๆเลยประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บให้หมดใน อี พี สองให้พี่แหล่ฝากเบอร์โทรหน่อย
ครับเบอร์นี้ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สองสามหก
สองสามหก
ห้าเจ็ดหกแปดครับ
ห้าเจ็ดหกแปดเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นชื่อคลิปอีกทีหนึ่งยังไงก็ขอบคุณพี่แหล่มากครับขอบคุณนะครับนี่